อ่ะโอเคอ่ะเราไปโซโล่แล้วกัน เจอ วี Cat เจอ วี Cat เจอ วี Cat เราชื่อ V ตัวใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวเรา center ให้ เราเพิ่งแพ้มาเพื่อน <laughs> ให้เพื่อนรู้ว่าเราเพิ่งแพ้มา เฮ้ย center เหรออ๋อไม่บอกว่าจะเล่นซากุ ทำแต้มดิ ไม่มีทำแต้มด้วย <laughs> อ่ะ แล้วใครทำแต้มอ่ะ อาคังิยังไงล่ะอาจัดไป อาคังิห้าสิบแต้มเลยเหรอ ทำได้ยี่สิบแต้มก็ดีใจแล้วอาคังิอ่ะ สิบห้าแต้มที่ถือก็ฟินแล้วสิบหกแต้มอ่ะ สนุกมากครับ turnover เออโคตรน่าสงสารเลย มีคนเจอ bot ด้วยเหรอ ลง rank เหรอไอ้นี่ rank อะไรวะเมื่อกี้ลืมดู ลิงก์มิสซี่ยิงสามแต้มสามลูกไงในเกมครึ่งสนามสามลูกในเกมเดียวขอบคุณวิมลสิบบาทครับ ห่วงโยกไปดิ
ใจผมสลายฮะมึงหัวใจผมแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง
เมื่อกี้พี่ก็จิตใจแตกสลายเหมือนกัน ห่วงโยกไปเด้เอาว่าเขาให้เราดังว่า เออดังให้สมกับทำไมรัก Channel จัดไปเด้ ต้องงานเพื่อน ส่งมาทางนี้ฉันดังให้เอง ส่งมาทางนี้ฉันดังให้เอ้ยไม่เอาเลยมิสเอ้ยโอ้โหตัดบอลทำไมล่ะ ไม่ต้องห่วงฉัน rebound ให้ ตูมห่วงโยกไปเด้ เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะอ๋อเขาสามลูกแล้วนี่หว่าน่าตบว่ะ ลิงก์ที่พี่ส่งไปคือลิงก์มิสซี่ปาสามแต้มลงนะครับ เอ่อเอ้ยไม่ใช่ปาสามแต้มปาครึ่งสนามลงสามลูกในเกมเดียวอย่างเงี้ยเกมเดียวปาครึ่งสนามไปสามลูกนะใครอยากรู้ stat สามแต้ม ปาครึ่งสนามก็ไปดูได้นะครับจะได้รู้ว่าทำยังไง ขอบคุณวิมลสิบบาทครับ นี่ยังไงล่ะห่วงโยกไปเด้สิบแต้มว่ะเขาปั้นเราเว้ยเอาเด้
แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลยอะ
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ โอ้ยสับสอง จัดไปเด้สิบสองแต้มว่ะ เดี๋ยวตามันปั้นน่าดูเลยเว้ยเดี๋ยวตามันปั้นน่าดูเลยเว้ย อุ้ย เขาดังคืน กระโดดทำไมล่ะจัดไปเจ็ดครั้งว่า ห่วงโยกไปเด้วางใจทำแต้ม โอ้โหเร็วเกินไป
もっと褒めてくれ。
สแต็กอาคังิขึ้นสนาม หาทำนะเราเนี่ย อุ้ยโดนแสงแตก
ナイスパス。
หลบได้ <laughs> เกือบโดนอีกแล้ว ขอบคุณสิบบาทครับวิมล
ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วละฮะ
ฮะ
もっと褒めてくれ。
ฮะคือไงมันยาวเกินไปเลยต้องส่งโดเนทสามรอบเหรอ เออยืนนิ่งเหรอเฮ้ยเลียวตะเป็นงานเลยว่ะเฮ้ยเขาแรงอะไรวะเลียวตะเก่งจังเลยวะยืนนิ่งอ่ะจูนโดนไปดิ
俺ならいつでもブロックできると思ったのか。行くぞ。
เดี๋ยวโดนตัดบอล โดนเลียวตะตัดบอล เต็มมือเลยครับ เพื่อนเล่นเหรอมาดงมาดังอะไร หลบได้ตูมกดไลค์ให้จูน <laughs> ทำดีมากเพื่อนจัดไปห่วงโยกไปกับทำรัก Channel
全国ナンバーワンだ。
อ่าพลาดแล้ว เออ
リバウンド王桜木。
โอ้โหโดนตัดบอลสองรอบ ส่งบอลไปไม่ถึงเลียวตะ นี่ยังไงล่ะเลียวตะที่แท้ทรู
交代はまだ。
ห่วงโยกไปเด้ <laughs> ดังไปสิบครั้งแล้วนะครับลูกพี่จูนว่ายังไง ว่ายังไง เออ หลบไปเกะกะสวยมาก จัดไปเด้ ถอยไม้ฉันโชว์เดียว โอ้โหหลบได้ โอ้โหไม่ถึง
俺の実力を見せてやる。
ตำแหน่งบล็อกไม่ถูกต้อง
ナイスパス。
ส่งดาวได้ไม่ใช่เหรอ จัดไปเด้ นายต้อง reflex ไวกว่านี้ นี่มันลูก dunk ทำลายล้าง channel อุ้ย ตำแหน่งไม่ดี กด Y ไปด้วย
どんどんボール回していくぞ。
อุ้ยจุนจุนมันขึ้นเว้ยจุนบอกโดนหลายลูกแล้วเอาซะหน่อย ตำแหน่งบล็อกไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไรเพื่อน
どんどんボール回していくぞ。
เออ ลูก dunk แบบพลังไงล่ะ rebound แล้ว dunk ชอบท่านี้สุดแล้วลงมาปุ๊บวงแตกก่อนแล้วค่อยขึ้นไป dunk นะครับระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่า มาเด้รอเขารอแดดเขารอแดด มาเด้ เออพลาดแล้ว นี่ยังไงล่ะ ตูม
すみません。
<laughs> มันว่ะเล่นอาคังงิได้ทำแต้มโคตรชอบจริงๆพี่ชอบอาคังงิทำแต้มสุดแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนให้พี่เล่น
全国ナンバーワンだ。
เวลาเล่นอาคังงิชอบให้ยืนเฉยๆใต้แป้น
俺の実力を見せてやる。もっと褒めてくれ。
บอลไม่ถึงเลยไม่ถึงอาคังงิเลย ต้องแบบนี้ดิ
ありえない。
โชว์ท่าใหม่มั้ง นี่ยังไงล่ะชิงแป้น
俺だって目立っとかなきゃね。
เดี๋ยวขาดอีกท่าหนึ่งเอาให้ครบ
勝負してやるよ。
เดี๋ยวถ้า อ่าอีกท่าหนึ่งดังอีกท่าหนึ่ง
行くぞ。どんどんボール回していくぞ。
นี่ไงล่ะไอ้ท่านี้ชอบโดนตกไม่รู้ทำไม <laughs> ใช้ครั้งแรกเลยนะเต็มมือเลยครับจะโดนดังอะไรนี่แป้นใครห้ามดัง เดี๋ยวแป้นพังฉันดังได้คนเดียว
リバウンド桜木。
นี่ไงล่ะจัดไปสามสิบสองแต้มว่ะเออมันต้องแบบนี้ปั้นทำลายล้าง channel dunk อ่ะไม่ผิดหวัง
天才。
ฮุกบอลพี่ไม่เอาแต่ถ้าฮุกบอลไม่ชอบชอบใต้แป้น มีด้วยนะอันนี้พอร้อยแล้วนะอาคังเงียมีครบทุกท่านะแต่ว่าไม่ได้ใช้ เฟซบุ๊กส่งดาวไม่ได้หรอส่งได้เดี๋ยวเมื่อกี้ดังในดงมันยังส่งอยู่เลย มันยังร้องเพลงให้ฟังอยู่เลย ต้องงานทำดีมาก